ให้ใครตัดอ่ะ
ดัดเอง ลง TikTok
ลองดูก่อนเพราะบางทีมันซ้ำแบบมันมีหลายช่วงที่มันนั่น
Good morning everyone. Good morning, good morning. Today we go back to Thailand and now we go to airport พนมเปญ พนมเปญอะไรอ่ะ สนามบิน
หลันเหมย
หลันเหมย
อ๋อ เราบินสายการบินหลันเหมย พนมเปญ International Airport
สินเจ้ารออยู่นะคะ <coughs> โอเคค่ะ <coughs> I'm so sleepy. I'm so sleepy. เป็นเด็กดีไม่เคยแอบครูดู โอ้ยจริงดิวันนี้วันจันทร์วันทำงานแล้วก็วันไปเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะคะ เดี๋ยวไปเรียนเป็นเพื่อน You look tired. Yes. <laughs> I'm tired so much and <laughs> a little bit sick. เพราะนอนน้อยด้วยแหละตื่นเช้า My voice is so bad. It's so cool. My voice is so cool. เสียงแย่แล้วบอสสวัสดีค่ะ หนูกำลังกลับแล้ว บอสบอกว่าเสียงแย่ เสียดายที่บอสไม่ได้มางานนี้ <laughs> ถ้าบอสมาบอสคงจะตกใจ หนูก็จะหาบอสไม่เจอด้วยเช่นกัน Brazil love you so much love you เดี๋ยวจะถึงสนามบินแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าตอน8 โมงนี้คนไทยตื่นกันหรือยัง เดี๋ยววันนี้เรามีเทรน อิงฟ้า LS ของ Shopee ด้วยนะคะ สู้สู้สู้เต็มที่ค่ะ นางง่วงมาก กลัวผีอ่ะ นอนไม่หลับเมื่อคืน Good morning เสียงพี่ฟ้าแตกหนุ่ม โอเค หนูนะ ติดเมื่อวานติดขนตายาวอย่างก็แมงมุมแฟนคลับก็ยังบอกรอ วันนี้พอไม่สบายเสียงแหบแฟนคลับบอกเสียงแตกหนุ่ม It's okay ไม่รู้เนี่ยว่าเน็ตเป็นไงบ้างไลฟ์กระตุกหรือเปล่าพี่ฟ้าก็พยายามจะใช้เน็ตให้คุ้มเพราะว่าไหนๆก็สมัครแล้ว คนรักพี่ฟ้าเยอะมากขอบคุณค่ะแป๊บนึงนะขยับตัวก่อน เบาะมันเป็นหลุม เมื่อกี้ถ่าย TikTok ได้เยอะมากระหว่าง นั่งอยู่บนรถ กลับแล้วนะคะ See you again Cambodia Thank you for everything นะ โอ้พี่ทอฟฟี่ไม่ตื่นเช้ามีงานเหรอ ไปไหนอะรวยใหญ่ละ แต่งหน้าทุกวันเลย พี่เต่าน่ารักค่ะฝากบอกหน่อย
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย ต้องขอบคุณครับเปล่า
ขอบคุณครับ
เฮ้ย เราสุดๆเลยอะ ไอเรามันก็หล่อซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
อืม ว้าวุ่นเลย
สวัสดีครับพี่ฟ้าสวัสดีครับอยากเจอสักครั้งต้องมีโอกาสได้เจอกันสักครั้งนะ ผมฟูไม่ไหว เพิ่งสระเมื่อคืนยังไม่แห้งดีเลย ยังไม่แห้งดีเลยเพราะว่า
ยังไม่ตื่นแล้ว
ผมยังไม่ทันแห้งเลยตื่นละ
ถ้าเขาดูเปียกเลย
กำลังจะนอนละฮะ นอนตอนนี้โอเค แต่งหน้าเยอะจัด รักเหมือนกันค่ะแต่เราก็แซวเก่งซะด้วย หน้าบวมตาบวมมากเลยอะทุกคน รูปที่ได้ไปในวันนี้ทุกคนก็จะได้รูปตาพี่ฟ้าไง ที่นี่เขามีคาราบาวด้วย นี่ข้างๆเรานี่ แอบเฮา ตื่นกันได้แล้วตื่นกันได้แล้วทุกคนตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นได้แล้ว ตื่นกันได้แล้ว เหมือนตอนนี้ออกมาแค่ร่างอะ ใจยังอยู่บนแต่เตียงนอนหลับสบายสบาย
ใช่ หมอนแบบ
บ๊ายบาย
ดูดมาก
บ๊ายบาย Cambodia fan see you next time <coughs> Sorry Sorry 8:30นะคะ อย่าลืมช่วยกันเทรนอิงฟ้า LS ให้พี่ฟ้าใน Twitter ด้วยนะคะ เท่าไหร่ก็ได้ อาทิตย์หนึ่งพอ สินเชาฮะ Why you so bad? <coughs> แต่งตัวเงี้ยเหมือนในนี้เลยอะ โรงเรียนเจ้าหญิงอะเคยดูป่ะบาร์บี้อะ
อ๋อเคย
ที่เสื้อมันเป็นแบบกระโปรงสีชมพู
ใช่ใช่
ฉันจะมองมองซ้ายลง
สวัสดีครับผมพี่ มันคนแก่คนนี้แรงมากบล็อกดีกว่าคนนี้ไม่โอเค บล็อก
ฉันจะมองไป
ใกล้แล้วมั้ง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยใช่แล้วก็ ที่นี่จะมีฝุ่นค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่จริงๆบ้านเมืองเขาก็คล้ายๆบ้านเราเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวให้ดู ก็มีความคล้ายๆบ้านเราแหละนะคะ อุ้ยพิชชี่
เออ
อู้ ออปูล่านะ
เมื่อคืนก็เจอในอะไรนะโฆษณา
เมื่อวานก็ โฆษณา YouTube เมื่อวานเกี่ยวกับ ผม พิชชี่จีซูเปอร์สตาร์ in Cambodia นะ ดังบอกนี่มาอีกแล้ว ว้าว so wow มากๆ เนี่ยบ้านเมืองเขาก็เป็น feel แบบ นี่ ให้ทุกคนดูนะคะ Country in Cambodia. Now we go to the airport. Come back Thailand. Bangkok, Thailand. พี่ฟ้าชอบไลฟ์ตอนหนูอยู่โรงเรียนตลอดเลย You know me, know me. ปวดตา ครับครับ ตั้งใจเรียนนะคะทุกคนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะรู้ไหม มีโอกาสได้เรียน ตั้งใจเรียนให้มันจบ จะได้มี อนาคตที่ดีนะคะ
เดี๋ยวช่วยภาษาเหนือ
ดีเจอิงฟ้าโอ้ยคิดถึงเลยอะ
ติดตามนะ
ดีเจอิงฟ้า มันมากตอนคอนเสิร์ต
ไปเลย
โอ้ย sorry sorry ผลไม้ที่นี่ก็น่ากินอยู่นะ แต่ว่าคนที่นี่ขับรถกันหวาดเสียวหวาดเสียว เขาสามารถขับแบบว่าในระยะใกล้ๆกันได้ เป็นนี่ไงมะม่วง จริงๆก็เหมือนแอบเหมือนแบบว่าต่างจังหวัดที่ไทยเหมือนกัน Are you sleepy? Yes, little bit.
How many hour you sleep? ตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5 6 hour, maybe 5 hour. Not sleep well because I'm worried about God. <laughs> เดี๋ยวไปช่วยเชน <coughs> เดี๋ยวไปช่วยเทรน Shopee นะคะ อิงฟ้า LS ไปเร็ว8:30แล้ว เด็กๆ กองทัพมดของพี่ฟ้าเร็ว ไปช่วยกันเทรนทวิตเตอร์ด้วยแล้ว เดี๋ยวให้รางวัล เดี๋ยวให้รางวัลนะจ๊ะ จุปูทูด เอารางวัลไป Why are you so beautiful, really? Thank you so much. Hope you guys have good day นะ พี่ฟ้าบินกี่โมง น่าจะประมาณ 10 โมงค่ะ ถึงที่ไทยก็น่าจะประมาณเที่ยงเที่ยงแบบไม่เกินบ่ายแล้ว คิดว่านะ พี่ฟ้าไม่รู้ว่าเขาให้มารับได้ไหมอะ <sighs> We love you, love you too, guys. Oh, thank you for bedtime in Cambodia for event last night. Thank you for love and support, Cambodia fan. Don't forget. Don't forget. หลับไปเลยละกัน ไหนๆก็ได้นะแต่หนูอยากรู้มากเลยพี่เต๋าว่ามันปรับบอกได้ไหม หรือไม่ได้ ไม่น่าได้
แต่ก็อยู่ข้าง
ข้างไหนอะ
ๆนี่แกะอันนี้ออก
แกะอันไหน
ฝั่ง
อันนี้หรอ แกะไปฝั่งไหน ฝั่งไหน
ค่ะ พักเข่า
พักเข้าเหรอ
อ้าวทำไมไม่ได้แล้วอ๋อมันมีที่กดใช่ไหม
โอเค แล้วเราก็นั่งปวดหลังนั่งนานแล้วนะ เอ้า Oh my god. It's so good. It feel good. ตั้งไว้ ตั้งไว้ Good night. อยู่เป็นเพื่อนกัน Good night เฝ้าด้วย เฝ้าด้วยละกันนะ Cannot open my eye. พี่เต๋าเราใกล้ถึงสนามบินแล้วใช่ปะ
ใกล้แล้วน่าเคยใส่
ไม่แต่ว่าแบบเจ้า
โอเค guys Good morning, everyone. I hope you have a good day นะ And thank you for everything in last night. I love you so much, my Cambodia fan. See you next time. And I hope I come back in Cambodia again for travel maybe. Don't forget me นะ Oh,
Concert
concert
December.
December. Come back again. See you guys. แล้วก็เดี๋ยวแฟนคลับคนไทยเราเจอกันนะคะ เจอกันนะหนู พี่กลับแล้วจ้า ไทยแลนด์จ้า มาวันเดียวยังคิดถึงส้มตำกับก๋วยเตี๋ยวอะคิดดูเหอะ หนูมาแค่วันเดียวนะ ตั้งใจเรียนตั้งใจทำมาถึงสนามบินแหละ เดี๋ยวน่าจะได้ดูผ่านทางไลฟ์ของบ้านกองทัพนะขอบคุณกองทัพอิงฟ้าด้วยนะคะ ที่แบบว่ามาไลฟ์แล้วก็แบบโอ้มันบางทีแบบว่าคนมันเยอะแล้วมัน control ไม่ได้ บางทีโดนผลักโดน <laughs> นึกแล้วขำ ไม่ได้อยากขำนะแต่ เอ็นดูอ่ะ ขอบคุณที่มาในทริปนี้ด้วยนะคะ รักทุกคนมากๆ ง่วงจริงไม่ติงนัง พี่ไปก่อนนะจ๊ะ ตั้งใจเรียนนะคะ ไปช่วยเทรนทวิตกันด้วยนะทุกคน อิงฟ้า LS Shopee บ๊ายบาย